พระสมเด็จหลวงพ่อแพนะครับ รุ่นแพ4,000 ปี 2534 นะครับ ของหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองนะครับนี่ พิมพ์พระ ค่อนข้างจะคมติดชัดนะครับนี่องค์นี้ครับ สวยเดิมเลยครับ นี่มาพร้อมกล่องเดิมๆครับ มีเพื่อนพี่สมาชิกนะครับหนึ่งท่านนะครับส่งพระองค์นี้มาทาง พัสดุครับ นี่ผมก็ทำการบันทึกวิดีโอเอาไว้นะครับ แล้วก็รายละเอียดในการคุยครับนี่เบื้องต้นก็ส่งพระมาให้ผมดูแบบนี้ครับ ผมดูจากรูป ในแชทแล้วค่อนข้างจะพระโอเคนะครับ ก็ทำการให้ราคาแล้วก็ ตกลงให้คุณพี่เขาส่งพระมาให้ผมก่อนนะครับ นี่ รายละเอียดประมาณแบบนี้นะครับ นี่ ส่วนปกโพที่ส่งมาดูไม่ค่อยชอบนะครับ นี่อ่ะ เมื่อส่งเสร็จแล้วครับ ก็จะส่งสลิปมาให้ผมนะครับ นี่ เมื่อผม ตรวจเช็คพระเรียบร้อยก็ทำการดำเนินการนะครับชำระบัญชีครับ ใครมีแบบนี้ครับ ผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ